สวัสดีค่ะคุณคุณพี่ชื่ออะไรคะชื่ออะไรคะชื่อชื่อมาลีจา้าชื่อมาลีอ,อ่าอ่าดื่มกาแฟแม่มดแล้วเป็นยังไงบ้างอ,อาการก็ดีขึ้นนะถ้าเป็นโรคายเรื้อรังค่ะทีนี้หมอไปเจาะเลือดอะ่ะบอกว่าค่าไตไาวเลือแค่38แล้วว่าหมอ้าจะเล้างลัาตายแล้วนะ แล้วก็กินกาแฟเนี yeah. ่ยไปกล่องกว่าๆไปเจาะเลือดอีกครั้งหมอบอกค่าไตขึ้นเป46แล้วดีขึ้นแล้วก่อนก่อนนั้นก็จะมีอาการของเหนื่อยง่ายไหมเหนื่อยง่ายเหนื่อยง่ายแล้วก็มันก็เหมือนกับอ่อนเพลียอะไรเงี้ยแล้วก็มันก็ทำงานอะไรก็ช้าลงเนี้ย อันนี้ก็ดีขึ้นดีข้างเยอะแล้ว่ะแล้วก่อนกนนั้นกินกาแฟไหมก่อนนั้นไม่ได้กินไม่กินไม่กินกาแฟแต่ก็มาเปิดใจกินกาแฟไม่มดใช่อืสุดยอดมากไม่มดนี่แหละ่ากินแล้วก็ได้ผลดีก็เลยกินเรื่อยมาทุกวันอยาก็ยังอยากจะชวนเชิญคนที่มีปัญหาสุขภาพเหมือนเราไหมให้เขาเปิดใจกินกาแฟก็อยากจะชวนให้ลองลองกินดูเพื่อดีเพื่อสุขภาพก็ดีขึ้นทุกๆคนอ่าเงี้ยใช่นะอ่า โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะ่าบอกพิกัดเลยเนาะที่นี่กินเองด้วยแล้วก็ส่งต่อด้วยกินเองด้วยส่งต่อด้วยพิกัดร้านเลยค่ะพิกัดร้านเลยร้านพี่น้อยร้านพี่น้อยหมูแปดหมูแปดหนองกระทุ่มหนองกระทุ่มเนาะใครที่นะคะใครที่อยากมีสุขภาพดีเหมือนคุณพี่เนาะเข้ามาหาที่ร้านพี่น้อยหมูแปดได้เลยนะคะ อ่าหนอก็ตุ้มเนาะขาวช้างหมูแปดอ่าขอบคุณมาก